สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องละครดี เรื่องย่อละคร รักในรอยลวง นำแสดงโดย อาทิตย์ตั้งวิบูลย์พาณิชย์ รับบทเป็นนาสิทธิ์ แอนนากริก รับบทเป็นรำรดา พงศกร โตสุวรรณ รับบทเป็นคนุต เชอตินนารา พงษ์พิระเดช รับบทเป็นคณิษฐา ณัฐนันท์ คุณวัฒน์ รับบทเป็นศศิ มัณฑนา หิมะทองคำ รับบทเป็นเนรี มาริสา อนิต้า รับบทเป็นชิดจันทร์ ฐิตินันท์ สุวรรณศักดิ์ รับบทเป็นเอกรินทร์ สโรชา วาทิตพันธ์ รับบทเป็นชูกลิ่น ภาณุ สุวรรณโณ รับบทเป็นรอง ชัชฎาภรณ์ ธนันทา รับบทเป็นผาด วราวุธ บราวน์ รับบทเป็นราม วัสพร วัฒนากุล รับบทเป็นเงาะ จตุรวิทย์ คชน่วม รับบทเป็นคำนวณ นราวรรณ จันทร์เจริญ รับบทเป็นผิว ชมวิชัย เมฆสุวรรณ รับบทเป็นยม กมลวรรณ สัตรัตน์ไพยูรย์ รับบทเป็นสิตานัน พิมพ์ชนก แก้วลุ่มใหญ่ รับบทเป็นจรรยพร พลพศ พูนนิล รับบทเป็นพาที ปิติพล พรตรีสัตย์ รับบทเป็นเกษม ไอซ์ ชนะภัทร รับบทเป็นโอชา เพ็ญเพชร เพ็ญกุล รับบทเป็นตรีเทพ เสาวนีย์ อุทุมมา รับบทเป็นแม่ชื่น พศิน ศรีธรรม รับบทเป็นหมอรุจ เด็กหญิงณัฐชา รับบทเป็นเด็กหญิงรำรดา เด็กหญิงชัญญาภัทร รับบทเป็นเด็กหญิงรุจี รำรดาเด็กสาวที่พยายามตามหาอดีตของตัวเอง หลังจากเธอได้รับอุปการะจากศศิษฐ์ หัวเรือใหญ่ของครอบครัวอาสนะมนตรี เจ้าของธุรกิจน้ำตาลรายใหญ่ของประเทศ ให้เข้าไปอยู่ในบ้านอาสนะมนตรีในฐานะลูกสาว รำรดารับรู้มาตลอดว่าตนเป็นเพียงเด็กกำพร้าที่พ่อแม่ตายในอุบัติเหตุไฟไหม้เมื่อสิบกว่าปีก่อน จนทำให้เธอสูญเสียความทรงจำบางส่วนไป ศศิษฐ์เข้ามาดูแลให้เธอมีที่อยู่ที่กิน ได้เรียนหนังสือภายใต้การดูแลของแม่ชื่น อดีตแม่บ้านของอาสนะมนตรี จนเรียนจบและได้เป็นช่างภาพอิสระ ด้วยงานช่างภาพนี้เองทำให้เธอได้พบกับผู้ชายสองคน คนแรกเป็นคนที่ช่วยเธอจากคนร้ายในระหว่างการทำงาน นาสิทธิ์ อาสนะมนตรี ลูกชายคนเดียวของศศิษฐ์ ที่ไม่ค่อยลงรอยกับพ่อ เพราะคิดว่าพ่อเป็นต้นเหตุทำให้เนรีแม่ของเขาต้องเจ็บช้ำน้ำใจจากการไม่ซื่อสัตย์และนอกใจ เนรีกับศศิษฐ์แยกกันอยู่ แต่ทั้งคู่ไม่ยอมหย่าขาดจากกันเพราะปัญหามรดกและทรัพย์สินที่ตกลงกันไม่ได้ เนรีพยายามให้นาสิทธิ์เข้าครอบครองบริษัทอาสนะมนตรี แต่ดูเหมือนศศิษฐ์กับชิดจันทร์เลขาคนสนิทของศศิษฐ์จะล่วงรู้แผนการนี้ ส่วนผู้ชายคนที่สองคือคนุต เถาศาสตรานนท์ คนที่ช่วยรำรดาไม่ให้ถูกรถชน คนุตเป็นเจ้าของร้านขายต้นไม้แสนอบอุ่น ที่ต่อมาได้เข้ามาทำงานในบริษัทอาสนะมนตรี โดยการชักชวนของขนิษฐา เลขาของนาสิทธิ์ เมื่อรำรดาตัดสินใจตามหาความจริงว่าอดีตของตัวเองเป็นอย่างไรกันแน่ การตายของพ่อแม่ตัวเองเป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรม มีใครอยู่เบื้องหลังการตายหรือไม่ และนั่นทำให้เธอพบความผิดปกติทั้งจากคำบอกเล่าและความทรงจำอันเลือนลางของเธอ มีเพียงผู้เดียวที่ดูเหมือนจะช่วยเธอได้ ก็คือชูกลิ่น หัวหน้าแม่บ้านของอาสนะมนตรี ที่เป็นเพื่อนสนิทของผาดแม่ของรำรดา และที่สำคัญชูกลิ่นยังรู้รายละเอียดของเหตุการณ์ในอดีตว่าศศิษฐ์เคยประสบอุบัติเหตุความจำเสื่อมจนต้องไปอยู่ในการดูแลของรองพ่อของรำรดาด้วย ชูกลิ่นยังเล่ารายละเอียดเรื่องผาดกับรองว่าเสียชีวิตในกองเพลิง ส่วนตัวรำระดาก็ได้รับบาดเจ็บ ถูกไฟคลอกอาการสาหัส มีเพียงสร้อยข้อมือที่ติดตัวเพียงเส้นเดียวที่ยืนยันตัวตนของรำระดา แต่ยิ่งสืบยิ่งค้น เธอก็ยิ่งพบกับความผิดปกติของเรื่องราวในอดีต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรามกับเงาะผู้เป็นอาและอาสะใภ้ รวมถึงรุจีลูกพี่ลูกน้องกับยมคนงานในสวน และยังมีผีเด็กฝันร้ายที่คอยตามหลอกหลอนเธอในวัยเด็กจนถึงปัจจุบัน จนกระทั่งความทรงจำของเธอเริ่มปะติดปะต่อ ความจริงเริ่มปรากฏชัด รำระดาต้องช็อกไปกับเรื่องราวที่จะนำเธอไปสู่คำตอบว่าใครเป็นคนฆ่าพ่อแม่ของเธอและอยู่เบื้องหลังการฆาตกรรมอำพรางครั้งนั้น ติดตามลุ้นปมปริศนาทั้งหมดนี้ได้ในละครรักในรอยลวง ทุกวันจันทร์ วันอังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ก่อนจากกันรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่องละครดีให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ